วันนี้ฉันยกร้านขนมถังแตกในซอยสาทรมาไว้ที่บ้านนะจ๊ะ แล้วก็ใช้กระทะเทฟลอนที่เรามีอยู่ในครัวนี่แหละทำนี่เห็นไหมล่ะน่ากินมาก มาผสมแป้งกันก่อนอันดับแรก แล้วคนขี้เกียจอย่างฉันน่ะก็ไม่ได้มีวิธีขั้นตอนอะไรหรอก จับหยิบได้อะไรก็เทลงไปก่อนแล้วก็ผสมผสมกันใช้ไม้พายหรือว่าตะกร้อคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าใครที่คิดว่าส่วนผสมมันเยอะเกินไปแล้วทำทานแค่เฉพาะสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็หารสองจากส่วนผสมทั้งหมด คนๆไปเรื่อยๆจนเนื้อมันเนียนได้ที่จากนั้นก็พักไว้ประมาณสามชั่วโมงให้มันฟูขึ้นมาแบบนี้นะ จะใช้แรปใสหรือว่าฝาปิดก็ได้ตั้งไว้อุณหภูมิห้อง พอครบเวลาก็ตั้งกระทะใช้ไฟร้อนปานกลางค่อนไปทางอ่อน ใช้ทัพพีตักเนื้อขนมลงบนกระทะแล้วก็ร่อนนิดนึงให้เขาไหลไปให้มันทั่วเสมอกัน ถ้าอยากให้มันดูสวยงามน่ากินเหมือนร้านก็ร่อนมาทางขอบขอบกระทะนิดนึงก็ได้ จากนั้นปิดฝา สังเกตว่าแป้งเริ่มฟูสุกขึ้นมาก็เอาไส้มาวาง ส่วนไส้ขนมนี่ก็ใส่ตามที่เราชอบได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้ฉันมีแค่มะพร้าวกับข้าวโพดไงก็ใส่แค่นี้ หลังจากวางไส้เสร็จก็ปิดฝาอบเขาไว้อีกรอบนึง สังเกตว่าแป้งขนมเริ่มมีสีเหลืองกรอบก็ใช้ไม้พายอย่างเงี้ยขึ้นก็จะได้ขนมถังแตกหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้จ้าเห็นไหม ง่ายไหม สูตรนี้แป้งนุ่มมากนะคะคุณน้าเซฟคลิปเก็บไว้แล้วทำตามได้เลย